สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอย สูตร 2 ตัวรูดนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 5 นะครับผม สำหรับวันที่ 5 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 3 กับ 8 ไม่มานะครับผม ก็มาเฉพาะสายเบิ้ลนะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม ก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม สำหรับงวดประจำวันที่ 5 นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 6 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 3 กับ 4 3 จะมี 3 2 3 5 3 6 3 7 และก็ 38 4 จะมี 4 1 4 2 4 5 4 6 และก็ 47 สำหรับเบิ้ลนะผมมี 1 1 3 3 4 4 5 5 และก็ 8 8 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 0 3 2 1 3 7 6 4 2 แล้วก็ 8 4 6 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ